โอ้โอ้โอ้ท่านผู้ชมช่วยผมด้วยตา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 ย หัวใจผมนี่เต้นตุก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 ตอนนี้จริงๆเนี่ยท่านผู้ชม ไม่ใช่โอเวอร์นะฮะท่านผู้ชมครับ เมื่อ 2 นาทีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เอาอีกแล้วลิเวอร์พูลทำเรื่องทำราวอีกแล้วครับท่านผู้ชม ใจคอนี่จะให้แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลกเนี่ย หัวใจวายตายตายกันเลยต่อหน้าต่อตากันเลยหรือยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย เมื่อล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโนนะครับได้ออกมา here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมพูดไปตอนนี้ผมต้องกำผมต้องบีบหัวใจของผมไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม กลัวมันจะล้มเหลวนะฮะ มาร์ค เกฮี to ลิเวอร์พูลอะไรกันครับเนี่ย เมื่อเช้านี้นะฮะเป็นฟากฝั่งของอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ here we go กันเป็นที่เรียบร้อย เราก็ได้เห็นนะฮะรถตู้นะครับ ยี่ห้อเบนซ์คันเก่าคันเดิมนะครับท่านผู้ชมวิ่งเข้ามาในสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีซักเดินทางมาตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม การตรวจร่างกายก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ มีการเปิดตัวในเร็วนี้อย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชม และนะฮะล่าสุดเมื่อ 2 นาทีสดๆร้อนๆเลยนะฮะฟาบริซิโอโรมาโน ท่านผู้ชม confirm แล้วนะครับ มาร์ค เกฮีย้ายซบลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะค่าตัวอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์นะฮะโอ้โห จะหนักจะเต็มก่อนตลาดปิดนะครับ ในช่วงเวลา 6 ทุ่มในค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห วันสุดท้ายอัดหนัก 2 ดิวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นเจ้าบุญทุ่มแห่งเกาะอังกฤษอย่างแท้จริงนะครับ ทุ่มเงินจำนวนเกิน 400 ล้านปอนด์ในการซื้อตัวนักเตะนะครับในระดับ big name ทั้งฟลอเรียนเวียตนะฮะท่านผู้ชม มิลอส เกอร์เกตเจเรมี่ฟิมปง ทั้งฝั่งของเลโอนี่มาเกฮีอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย มันอะไรกันครับเนี่ย เหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลนะครับนะเรียกได้ว่า เตรียมตัวเตรียมใจรับกับสถานการณ์แบบนี้นะครับ ไม่ทันแน่ๆนะฮะเหมือนกับผมนะตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้กว่าจะซื้อได้แต่ละตัวเนี่ยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายแล้วมาฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลทิ้งระเบิดนะครับปรมาณู ตูมแล้ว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 โอ้โหช็อกแล้วช็อกอีกช็อกแล้วช็อกอีกท่านผู้ชมครับ มันเป็นอะไรที่แบบโอ้สุดจริงๆครับ ต้องขอสู่ฮกต้องขอกราบคารวะนะครับ หัวจิตหัวใจของ เจ้าของทีมของพวกเรานะครับ โอ้สุดจริงๆนะครับนะเรียกได้ว่าแบบใจป๋ามากๆนะครับ ขอรายไหนมานะครับ ก็อนุมัติเงินให้รายนั้นไม่มีตอบปฏิเสธเลย เพราะว่าป๋าจอนเราเนี่ยก็ผมมองว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจทีมหลังบ้านของพวกเราอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดรวมถึงทางฝั่งของริชาร์ดฮิลด้วยนะครับ และก็ไว้ใจการทำงานทำทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตด้วย ว่าจะผนึกกำลังกัน และก็พาสโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราในฤดูกาลนี้และก็ฤดูกาลต่อๆไป เพื่อที่จะมาเขาเรียกว่ามาครองความยิ่งใหญ่นะครับของโลกของฟุตบอลให้จงได้ต่อจากนี้ไปนะครับ ผมมองว่า เจ้าของทีมของพวกเรานะครับ กลุ่ม FSG ก็คงจะมองเห็นโอกาสตรงจุดนี้นะครับ ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลนะครับจะกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่แห่งโลกของฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งมันถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับป๋าจอนของพวกเราก็เลยทุ่มนะฮะท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่โอ้ผมไม่รู้จะพูดคำนี้มากี่ครั้งกี่รอบแล้วมันสุดยอดครับท่านผู้ชมและท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ มีความคิดเห็นยังไงนะฮะหรือว่าช็อก cinema หรือว่า หัวใจวายเข้าโรงพยาบาลกันไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมคอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับแสดงความคิดเห็นแสดงความรู้สึกนะฮะว่าตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนนะฮะท่านผู้ชมนะคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับอ่ะเอาออกมาพูดเอาออกมาระบายออกมาได้เลยนะครับ ถึงความดีอกดีใจนะครับ ถึงสิ่งที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกำลังได้รับนะฮะมันคือความกระหายในชัยชนะกระหายที่อยากจะประสบความสำเร็จที่ลิเวอร์พูลของพวกเราแสดงออกมาชัดเจนมากๆ ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลทีมอื่น ก็คงจะนั่งทำตาปริบๆนะครับ และก็อดที่จะอิจฉาทีมลิเวอร์พูลของพวกเราไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วอย่างนี้ทีมไหนมันจะกล้ามาเล่นกับลิเวอร์พูลล่ะครับท่านผู้ชม โอ้โหกองหลังนะฮะแดนกลางแดนหน้านะครับเรียกได้ว่าแน่นปึ๊กกันทุกตำแหน่ง ในตอนนี้เราได้สถาปนานะครับ ว่าเราขึ้นมาเป็นเต็งแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างเต็มตัวแล้วนะครับนะหลังจากที่ลิเวอร์พูลได้แสดงความกระหายอย่างที่โค้ชทวนเล่าไปแล้ว และที่สำคัญที่สุดนะครับ ความทะเยอทะยานการทำงานหนักมันก็ส่งผลให้ลิเวอร์พูลของพวกเราณตอนนี้ 3 เกม 9 คะแนนเต็ม ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ